นี่แหละคือสิ่งที่เราควรที่จะทำให้มากยิ่งกว่าการหาปัจจัยสี่ให้กับร่างกาย เพราะว่าถ้าเรามีปัจจัยสี่ครบบริบูรณ์ ปัจจัยสี่นี้จะทำให้ใจของเรานี้ ไม่ต้องมีความทุกข์อีกต่อไป ไม่มีความหิวโหยกับอะไรอีกต่อไป เมื่อไม่มีความหิวโหย ก็จะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาเกิดอีกต่อไป ไม่ต้องมามีร่างกาย ไม่ต้องมาทุกข์กับความแก่ความเจ็บความตายของร่างกาย ไม่ต้องมาทุกข์กับการดิ้นรนหา ปัจจัยสี่มาเลี้ยงดู ให้กับร่างกาย เพราะใจสามารถอยู่ตามลำพังได้ ไม่ต้องมี ร่างกาย เป็นเครื่องมือมาหาความสุขอีกต่อไป นี่คือสิ่งที่เราชาวพุทธควรที่จะ พึงปฏิบัติกัน ควรจะมีวันพระ ทุกอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเดือนละประมาณ4 ครั้งด้วยกัน แล้วไม่ใช่มีวันพระแล้วจะพอเพียง เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการ สร้างทรัพย์สมบัติภายในให้กับใจสร้างปัจจัยสี่ให้กับใจ แต่ถ้าอยากจะให้ มีปัจจัยสี่เต็มร้อย การปฏิบัติ จะต้องเพิ่มมากขึ้นกว่าอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง แต่ในเบื้องต้นก็ ขอให้เรามีจุดเริ่มต้นก่อน เอาอาทิตย์ละหนึ่งเดือนละ4 ครั้งอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ให้เราเอาเวลามาสร้างทรัพย์ภายในกันสร้างปัจจัยสี่ให้กับใจกัน พอเราได้เริ่มทำแล้วแล้วเราได้เริ่มสัมผัสกับความสุข ที่เกิดจากการ ปฏิบัติ บุญกุศลต่างๆมันก็จะทำให้เราเกิดมีฉันทะ คือความยินดี ที่อยากจะปฏิบัติเพิ่มมากขึ้นไป เพราะเมื่อเปรียบเทียบกับปัจจัยสี่ทางร่างกายกับปัจจัยสี่ทางใจแล้ว ปัจจัยสี่ทางใจนี้ มันสุขมากกว่ามันให้ความอิ่มความพอมากกว่า ปัจจัยสี่ทางร่างกาย ซึ่งให้เท่าไหร่ก็ไม่อิ่มไม่พอ ไม่สามารถดับความหิวความอยาก ต่างๆได้ มันก็จะทำให้เราเริ่มเห็นความสำคัญ ของการที่เราจะต้องมา สร้างปัจจัยสี่สร้างทรัพย์ภายในให้กับใจเพิ่มมากขึ้นไป เราก็อาจจะเพิ่มวันพระของเรา